พ่อขอโทษเจ้านะ
อยู่ไหนนะ
พ่อขอให้เจ้าปลอดภัยนะ ลูกพ่อ
เจอแล้ว
อย่า
ลูกค่ะ ลูกค่ะ ลูกค่ะ
มันอ่อนแอไม่ควรจะอยู่ในฝูงของข้า
ลูกค่ะ ลูก
ลูกแม่ ลูกแม่
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาของเพียรไพฑูรย์เพทาย